ฝันเห็นนกเค้าแมว หรือนกฮูก ทายว่าจะได้รับข่าวบางอย่างที่สำคัญ เป็นได้ทั้งข่าวดีและข่าวเตือน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับคนในบ้านหรือญาติสนิท อาจเป็นสัญญาณว่ามีเรื่องบางอย่างที่ต้องใคร่ครวญให้รอบคอบ ใช้สติให้มากในช่วงนี้ เพราะนกฮูกถือเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาและสัญญาณเตือนในความมืด ถ้าในฝันนกฮูกหรือนกเค้าแมวส่งเสียงร้อง ทายว่าจะได้รับคำเตือนบางอย่าง หรือรู้เรื่องที่ถูกซ่อนไว้ ถ้าในฝันนกบินวนอยู่รอบบ้าน ระวังคนใกล้ตัวมีเรื่องทุกข์ใจ หรืออาจมีเรื่องลับที่กำลังจะเปิดเผย ถ้าในฝันเห็นนกเค้าแมวอยู่นิ่งๆ มองเรานิ่งๆ ทายว่าจะได้พบผู้รู้ หรือมีคนมาช่วยชี้แนะในเรื่องสำคัญ เลขนำโชคคือ 114 407 741 04 14 41